โอ้ ของใหญ่ครับ ของใหญ่
เอาแม่เอาแม่เฮ็ดเวียกแม่ฮั่น
เฮ็ดเวียกจุกจุก
โอ
อุ้ยแมน้บ่
ย อันเด้
มันบ่แมน ใจหอยเปล่า
โอเคโอเคโอเค เนี่ย
หอย
ยัง
หอยหอย้
โอ
พออีกแล้วนี่แน่ของงามๆของงามๆตักตักพี่จ่าตักโอ้ย นี่หน่วยใหญ่ ตักพี่จ่าอุ
มันต้องจับโซ่ได้มันต้องจับโซ่ได้
้ย จับมามามาพอของใหญ่แล้วทั้งพี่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  พี่พี่พี่อุ้ยหอยใหญ่
อืม จอยช่วย
เอ้ยหอยใหญ่นอนเอเล่อยู่นี่ ตักตักพี่จ่าตักหอยใหญ่หอยใหญ่ เออนอนเอเล่อยู่
ครับผมเจ้าของกล่อง
อ้าวสวัสดีครับวันนี้เฮาพ่อครัวลูกทุ่งครับ ทีมงานวันนี้มายังครับเนี่ยมาให้ยังเนี่ยว่าของใหญ่บ่โอ้โห
มาหอยหาของ
หอย หอยหอยของมักไปเฮ้ย
หอยยังหอยยัง
หอยใหญ่
หอยโขง
หอยโขงโอเคไป
ในตำนานหอยโขงในตำนาน
หอยโขงในตำนาน ไปพี่จ้า
ไป
เอา ทีมงานเราทีมงานเรา บ้า <laughs> พี่จ้าพี่จ้า คนมาหอยมาแล้วครับคน
มีเปล่า
พูดไปดิว่า หาไปไหนหา
เอาวันนี้ฮะจะมาหาหอยโขงครับหอยโขงโขงกระลงกระลง
หรือว่าจะไม่มีเลย
โอ้ย
ไปใส่นอหอยโขงก็ว่าไปดิ
โอ้ย มันต้องเอิ้นของใหญ่มากบ่เนาะจังสิขึ้นมานี่หอยเอ้ยหอย
ไปใส่นอ เอาแม่เอาแม่เฮ็ดเวียกแม่ฮั่น
เฮ็ดเวียกจุกจุก
โอ
อุ้ยแมน้บ่
ย อันเด้
มันบ่แมน ใจหอยเปล่า
โอเคโอเคโอเค เนี่ย
หอย
ยัง
โอ
หอยหอย
้ ลอก
โอ้ยหอยอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่
หอยตาลบ่
เออ
แหม
หอยอะไรวะเนี่ย
รอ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 เล่นรอเล่นรอเล่น
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นพี่จ่าบอก
รอเล่นรอเล่น
มันหอยตาลเหรอ
หอยใหญ่หอยใหญ่จงมาหอยใหญ่จงมา
มันชื่ออะไรเนี่ยมันชื่อตัวยังก็ตัวหอยตาลบ่
โอ้ยหลงดีใจหมด
เรื่องไหนเพื่อนนี่เพื่อมันขึ้น นี่ได้มันขึ้นได้ เงี้ยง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 
ฝ่าไปแล้วฝ่าไปแล้ว
เฮ้ย ยังบ่หอนของมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ็ดเวียกแม่เฮ็ดเวียกแม่
ฝ่าไปแล้ว
ฝ่าแล้วฝ่าแล้วหอยตาลตันใหญ่
นี่
โอ้ย
มานู่นเลย
มันก็คุยเถอะว่าหลายเถอะว่า
คือเป่าสากแต่วันนี้
มันน่ะมันคุยก็ว่าหลายเถอะว่า
ไม่มีแล้ว
ฮะ นี่มันอยู่นู่นได้
เห็นไหม <laughs> เอาโชว์พลังไว้เลย
ไปเลยไปเลย
<laughs>
ไปเลย
โชว์พลังการโดดก่อนครับพี่น้อง ว่าจะรอดหรือไม่รอด อุ๊บ อุ้ยโอ้โห รอดครับรอดรอด
ปูนเฮ้ย
พุ่นพุ่น
มาแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไหน
ปูน นี่แล้วเอาแล้วพอแล้วพอแล้วพูน
สุดแขนสุดแขน
พูน
นี่บ่ โอ้ย
พูน
สุดแขนว่ะ เฮ็ดจังได๋พุ่น
ไม่ ไม่ใช่
นู่นไง
ใช่ที่ไหน
โอ้ ใช่เปล่า
นู่นไง นั่นแหละ
ตาลายเนี่ย
เอา <laughs> เอาโชว์ดิโชว์ เอาให้พี่จ่าโชว์ดีกว่า นู่นนู่นนู่น
มีเตยนี่ไง
เออน่าหอยแน่นะเอาหอย
เฮ้ย
บู
นู่น
นู่นนู่นนู่นเออ ใช่ป่ะ ใช่หอยบ่ใช่หอยบ่
เออ แม่ไปตั้งนู่น
เออ โอ้
เฮ้ยเต็มเลย
เอาโอ้
โอ้
ยอีกอีกอีกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย
อีกอีกอีก ไม่โดนไม่โดน <laughs> ให้โดนหอยดิ
ใช่ที่ไหนอะ
ก็
โลกกูอีกแล้ว
ให้ตักหอยหอยหอยนู่น <laughs> น่ะ
คนละมือเองเลย
ตาลายกันแล้ว
นี่หอยอยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่นี่นี่นี่
นู่น
แน่โน่นโน่นตักไม่ถูกตักไม่ถูก ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน เอกโอ้เอก โอ้ยได้แล้วโอ้
เอ้
ย
ยเป็นไง
เอ้ยดูนี่ตัวแรกตัวแรกหอยโข่งหอยโข่งใส่ ใส่เบิ่งด้วย ห้วย <laughs> คือเป็นมะพร้าวอะ
นี่มิสเตอร์ต้องโชว์เองเอา
นี่ มิสเตอร์ต้องโชว์แล้ว วิจาโอ้โห
ของแท้ครับนี่
หอยโข่งครับพี่น้องบุ้ยใหญ
นี่ขอ่งแท้ของแท้ของแท้
หอยโข่งหอยโข่งครับ ไปลุยต่อลุยต่อ
เกือบพลาด เอา
โอ้ยเกือบปีนมาแล้วแล้ววะ ใส่ถึง
เปล่ามา
ตั้งตื่นบ่มีบ่เหรอวะ
นี่ อันไหนอีกแม่นึงไง
เอ้ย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 เดี๋ยว อุ๊บโอ้โห ถึงว่าวะ ถึก
เอามา
โอ้โอ้โอ้พี่จ่าได้แล้ว ได้แล้ว
มิสเตอร์ยก มิสเตอร์ยกอีกทวนรอบหนึ่ง
โชว์อีกนิโอ้โห
เบิ้ง
โอ
คนยก
แท้
้
นี
ยเอาเทียบห่น้าดิเทียบหน้าดิ
ยงยงยง ยงเนี่ย
โอ้โหเยี่ยม ไป แล้วเจอของดีแล้วโอ้โห อุ้ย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 หอยใหญ่หอยใหญ่หอยใหญ่ อันไหน
เจอแล้วของแท้ อีกรอบช่วยอีกรอบช่วยอีกรอบ
โชว์อีกรอบโชว์อีกรอบ โอ้โห ใหญ่เท่าหน้าเลย ไป
หุย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หุย มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเมื่อกี้ พออีกแล้วของไงพออีกแล้ว อ้าวพี่จ๋าลุยเลยครับพี่จ๋าลุยเลยอ๋อ โอ้ยของใหญ่ครับอุ้ย
โอ้ยเต็มเต็ม
หน่วยสมัครเผาโอ้ยสอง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 เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย สองพอ
ไม่ใช่
อีกตัวอีกตัวอีกตัวอีกสองแล้ว
สองสองเลย
สองสองเลย โอ้โห สองสอง
ต้องแบบนี้นำสองมือนำกำสองมือ
โอ้ ของใหญ่ครับของใหญ่ <laughs> นี่มากหลายของใหญ่เนี่ย จัดเลยจัดเลย
อยากลองของใหญ่ครับ
หอยอะไรเนี่ยหอยอะไรเนี่ย เอาไหมเอามันนี่ อยากลองน้ำเขาว่าสันของใหญ่โอ
เออลีลาลีลาด้วยนะ
้ ลีลาดีลีลาเด็ดตรงนี้
ใหญ่บ่ใหญ่บ่
โอ้โหเท่าหน้าเลยครับผม โอ้ยสำนาเลยไป
มึงก็ตึกไปว่า
ไปไปไป ผีมีบ่ ฟังตรงหน้ามีบ่ หันมาหันมาหันมา
เออ เออ
เออพอขั้วอยากลองนะเอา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 
เออ เออ้
โอ แซ่บหลายโอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้
เก็บด้วย
โอ้ โอ้ย โคตรไง ป้าโถ นี่ เรื่องจำนาเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไป
เดียว
อุ้ยเพียบเพียบโอ้ยเพ่น โอ้ โห
โอ้ย ใหญ่ของแท้เลยนะ
ของไงของแท้ครับของไงของแท้
หอยโขงนะครับบนเชอรี่
อยู่น้ำตื้น
นี่ป่ะฝั่งนี้มีไหม
ผมมีราก มีเลย
อยู่น้ำลึกเหรอ อุ้ยอุ้ยสะดุดว่ะ เอาเอา โอ้โห
เฮ้ย ปลาหมอหางดำมา
เฮ้ยปลาหมอคางดำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมานี่
เฮ้ย
ตั้งหน่อย
สลิดสลิดปลาสลิดปลาสลิดปลาหมอคางดำปลาสลิดนี่
เออ
เอ้ยตักได้ปะ ปลาสลิดปลาสลิด ตักได้ปะโอ้ยไม่ทันมัน
เออ
ทันปะ เฮ้ยตักได้ปะ โอ้ยไวเหมือนกันเว้ยสลิดสลิดเว้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตักได้ไหมเอ้ย โอ้โหตักได้ไหม โอ้โหไวเหมือนกัน <laughs> ไวเหมือนกันเว้ยไวเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตักปลาครับเฮ้ยเขาว่าโอ้ยสลัดแท้โอ้ย เออเออเอ้ย
ไม่ติด
ไม่ติด
ได้เปล่า
ไม่ได้ อ้าวไม่ได้เฉยเลย
ไปแล้ว
ไม่ทันไหม บ่ทันบ่ทันบ่ทันมันไวเติบอยู่
แรงไปแรงไป
พออีกแล้วนี่แน่ของงามๆของงามๆตักตักพี่จ่าตักโอ้ นี่หน่วยใหญ่ ตักพี่จ่าโอ
มันต้องจับโซ่ได้มันต้องจับโซ่ได้
้ย จับจับจับด้วย โอ้
จับโซ่จับโซ่จับโซ่
โชว์ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งด้วยว่าหน่วยใหญ่โอ้ย <laughs> นี่หน่วยใหญ่ครับหอยโครงแท้ๆ
หอยโขงหอยโขง
เยี่ยม พี่จ่าบอกเยี่ยมแน่นอน ใส่
พ่อครัวอยากลองของใหญ่ครับ
ใส่ใส่ใส่นี่
โอ้มันอยู่แบบ มันคือแอบคักเถอะวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแทบจะบ่เห็นเลยว่าเป็นหอย
โอ้ยหอยใหญ่มันคือแอบคักเถอะวะ
โอ้ย เอ้ย
แต่บลอดพ่อครัวคนหืนกาม
<laughs> แน่นอนแน่นอน
เอ้าให้พี่น้องเบิ่งที่มันใหญ่ปานใด่
นี ฝากถึงคนงามหน่อยด้วยจ้า
เฮ้ย ค่ะ
โอ้ยพี่จ่าจะตักปลาเลยเห็นปลาหมอแล้วพลาดไม่ได้บึ๊บโอ้ยโอ้ยมันก็ไหวเติบไปได้เนี่ย เอาตัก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  ผม
ได้ไม่ได้
เอ้ย
โอ้ ยมา
มา
ไม่ได้
ไม่เอาของใหญ่เอาของน้อยๆก็พอ
ไม่โบท่านมันดอกปลานะโอ้ย
ของหน่อยไปใส่วะ
ใจเอา นี่แน่นอนกลัว
เฮ้ย
โอ้ยโอนโตนลุงลำเพิ่นครับนี่ปื้ย
กันแท้กันแท้กันแท้
โอ้โห นี่
มาเอาของใหญ่ครับเอาของน้อยๆ เอ้าใช่ปะ
ห่วย โอ
ของน้อย
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ให้ญ่อยู่ใหญ่อยู่
สำนีก็พอแล้วของไงน่ะ
ของหน่อยของหน่อย
สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้เรา <laughs> สายหื่นล่าหอยครับนี่สายหื่นล่าหอยวันนี้เรามาล่าหอย พ่อครัวสายหื่น <laughs> ทีมงานสายหื่นล่าหอยเอาล่าเข้าไปเอา
ไม่ได้ถอดรองเท้านะ
ทะเลาะกับเกิร์ลแล้วบัดนี้เอา ไป
อยู่อย่าพึ่ง
เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว โอ้ย โอ้ย กบ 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 โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย มันกบสวรรค์นี่หว่า
กบ โอ้
ย มึงหลอกกูอีก
โอ้ กบ เอ้ย โอ้ย นึกว่ากบครับ
นี่กบสวรรค์
เอ้ย กบสวรรค์ ไป ไป เราไป ลุย ทีมงานพ่อครัวสายหื่นมาหาหอยมื้อนี้ เอ้า หอยก็มีแต่หอยใหญ่ๆ บัดนี้ เอา เอา โอ้ โอ้ พอแล้ว พอแล้ว เอา จัดเลย จัดเลยพี่จ่า เจ๊จ๋า โอ้ย พี่จ่าบอก ของใหญ่ โอ้ย หอย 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 โอ้ เป็นไง โอ้โห เป็นไง หอยดำเมี่ยมเลย <laughs> เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ได้อะไรเนี่ย โอ้ ปลาไป บ้า ใหญ่คัก แต่ละอย่างนี่มีแต่ใหญ่พอเลยนะ ใหญ่ๆ <laughs> ทีมงานหาหอย ย่างไปตั้งหน้าสองก้าว ถอยสามก้าว ไปจาทะเลาะกับเกิบอีกแล้ว เดินหน้าหนึ่ง ถอยสามก้าว
เอา จัดไป
เกิบไม่ใส่แล้วครับ มันเดินยาก เพิ่นว่า ถือเอาดีกว่า เอา มีส่วน เฮ้ย
เจอมั่งแล้ว กูเจอมั่งแล้ว
เอา โอ้ย โอ้ย พ้ออีกแล้วครับ พ้ออีกแล้ว เอา จัด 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 พ้อแล้วก็จัด อุ้ย
พ้อเด้
เอ้ย
กิโลโค
โอ้โห
อยากพ้อคือกันครับ โข่งใหญ่ๆ อยากพ้อคือกัน อ้าว จ่าพ้อมาหลาย ผมก็อยากพ้อคือกัน
มันมีเชอรี่เลย
หอยโข่งแท้ๆ ของแท้ ไม่มีหรอกเชอรี่นี่ หอยโข่งแท้ 100%
มันก็นี่ไม่มีอะ
เอ๊ะทำไมฝั่งนี้ไม่มีวะมีฝั่งเดียว ลุยครับทีมงานเฮา ทีมงานค้นหาหอยครับ พอยังพอยัง นึกว่าหอย เจอบ่ต้องแล้วครับวันนี้ตีนเป่าเลยวันนะ เอ๊ะ ฝั่งนี้คือบ่พอหอยเลยมิดจีรีเลยฝั่งนี้ <laughs> เรียบร้อย <coughs> โรงเรียนจีน ว้ามุมสวยวะมุมนี่มุมสวยวะ ไฟแสงสีหลายครับ เรียบร้อย โอ้โหกระปูก็ได้ครับกระปูกระปู
เอาจริงเออ
โอ้โหไอ้ปรูนา โอ้ย
อยู่เลย
ปูกล้ามโตครับปูใหญ่
เบิ่งกล้ามครับเบิ่งกล้ามพี่น้อง
โอ้ย เฮ้ย หนีบมือนี่พอปล่อยเลย <laughs> ไอ้ปูกล้ามโต มามามาพ่อของไงเลยทั้งพี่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  พี่พี่พี่อุ้ยหอยใหญ่
อืม จอตัวเลย
เอ้ยหอยใหญ่นอนเอเล่อยู่นี่ ตักตักพี่จ่าตักหอยใหญ่หอยใหญ่ เออนอนเอเล่อยู่ อ่าฮ่าได้แล้ว
มาได้ไง
มาได้ไง <laughs> มาได้ไง โอ้โห ใหญ่จริงๆ หอยโข่งครับ
ก็บ่เห็นมันวะ จักโตจักโตวะ หืม จักโต
เอาเจออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว ของใหญ่ อุ้ย อยู่ใต้น้ำครับ อยู่ใต้น้ำ โอ้ย นี่ วิจารณ์เน้นๆ เลย
ใหญ่แท้บ่ ใหญ่แท้บ่
ใหญ่แท้ ใหญ่แท้ ใหญ่แท้
โตดิ
โยเบิ่ง ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแหน่ โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ใหญ่แท้ พุ้น พุ้น โอ้ย ทั้งใหญ่ทั้งดำ โอ้ย ขาบ่สามัคคีกันแล้วบัดนี้ ย่างคนละเทื่อแล้ว เอ้า <laughs> เจอบ้า เออ ใช่ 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 ตาเอ้ย ใช่ป่ะ เออ ใช่ ใช่ เอา <laughs> ตากล้องเขาจะล้มละ เออ แม่นโลด แม่นโลด อันนี้ ใช่ป่ะ เออ นั่นไง <laughs> ใช่ไหม ใช่เปล่า <laughs> ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ใช่หอยเปล่า
ครับ
<laughs> จับด้วย หอยไหม หอยไหม
โอ้โห
ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม
ตาดีจริง
<laughs> ลูกตาลนะ ไป โอ้ย ทางโน้น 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 เจอแล้วพุ่น ซิกแล้ว ส่งซิกแล้ว ส่งซิกแล้ว โอ้ย เจอหอยใหญ่แล้ว ส่งซิกแล้ว ไป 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 พุ่น หอยน้อย หอยใหญ่ เอา หอยน้อยหรือหอยใหญ่บัดนี้ เบิ่งด้วย ใส่ เออ หอยน้อยก็เอา <laughs> เอา หอยน้อย หอยน้อย เออ หลังจากเจอใหญ่มาเยอะแล้วก็เอาหอยน้อยนะไป เออ ปิดท้ายด้วยหอยน้อยครับ พุ่น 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 เอาหอยใหญ่ หอยใหญ่แม่ โอ้ย โอ้ย ปิดท้ายด้วยของใหญ่บัดนี้ โอ้ย
บ่มีน้อยอย่างเดียว ต้องใหญ่
เออ ต้องบิ๊กๆ อย่างเดียว ต้องหอยใหญ่อย่างเดียวเป้
ทั้งใหญ่ทั้งน้อย
เออได้ทั้งใหญ่ทั้งน้อย อ้าวโอเค
โอเคครับ
ไป
อ๋อ
ไป มันมานี่ ชมรมคนมักหอยกับมันไป
มัน
ไปไปไป
มาแล้วคนหมักหอย
คนมักหอยไป
รบหน้า
ทีมงานคนล่าหอย
เพื่อจะเล่า
คนจะขับรถหรือรถจะขับคนวะเนี่ย เจอไหมกุญแจเจอไหม โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ อ้าวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องไป ไป